อ้าวสวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้ทำเมนูปลาตุ๋นเกี่ยมฉ่ายนะคะ
วันนี้ทรงผมใหม่
เอออย่าทัก <laughs>
<laughs> อย่าทัก อ้าวต่อ
เกี่ยมฉ่ายนี่เราวันก่อนที่เรามาผัดนะเจ้าเนี่ยมันอร่อยนึกนึกถึงว่าจะมาทำปลาตุ๋นทักคลิป นะเกี่ยมฉ่ายของเขามันอร่อยจริงมันออกเปรี้ยวออกอะไรแล้วมันก็อ่อน นี่วันนี้ก็ซื้อมาเหมือนเดิมนะคะ เราต้องมาล้างตั้งหลายหลายน้ำแล้ว ล้างเสร็จแล้วแช่น้ำที่ดีๆหน่อยนะอย่าเอาน้ำประปาแช่นะกลัวจะจะเหม็นคลอรีนเอาน้ำที่เรากินได้ในขวดอะ มาแช่ไว้สักพักแล้วเนี่ย มาแช่อีก น้ำประปาเรากลัวจะเหม็นคลอรีนเพราะเหม็นแล้วมันติดอยู่ในเกี๊ยมฉ่ายผักดองติดแล้วล้างไม่ออกแล้วมาผัดแล้วจะมีกลิ่น อร่อยเกี๊ยมฉ่ายนี่มันก่อนที่เรามาผัดกับไข่อร่อยมาก ติดใจวันนี้มาเอามาทำเมนูปลาสักคลิป นะคิดถึงว่าเราเด็กๆได้กินมานะปลาตุ๋นเกี่ยมฉ่ายเนี่ย มันแม่ทำให้กิน ก็ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่ แต่เวลาถ้าเป็นต้องเป็นปลาขาวๆปลาดาบมันไม่มีเราใช้ปลาสาปลาเต็กซู มาทำ มันก็อร่อยนะคะ อย่าหั่นละเอียดแรงถ้าเราผัดถ้าเราหั่นละเอียดกว่านี้ไอ้นี่เรามาตุ๋นเราต้องหั่นให้มันหยาบๆหน่อยนึง นะคะ กินนึกถึงเด็กๆอยากจะกิน เลยต้องมาทำสักคลิป เราใช้ปลาอย่างนี้ดีนะเราไม่มีก้างเลยเนี่ยกินสบายหน่อยมีก้างก็กลัวเดี๋ยวไปติดในลำไส้ลำไส้อีกนะแย่เลย
มันคือปลาอะไรนะ
ฮะ
มันคือปลาอะไรนะ
อันนี้ปลาสะ
ปลาสาบ
ปลาสะปลาเต็กโซถ้าคนจีนเรียกปลาเต็กโซ
ปลาคกมีไหม ปลาคกมีไหม
อ๋อปลาคกไม่มีนี่เขาเรียกปลาสะ
ส่วนผสมอะไรบ้าง
อันนี้ไอ้ส่วนผสมนี่นะมีกระเทียมหัวขิงขิงซอยกระเทียมสับจะให้ดูนะคะปลานี่เราต้องมาคลุกแป้งแป้งก่อนเราไปทอดปลาต้องทอดก่อน ถ้าปลาไม่ทอดเราไม่ได้ คลุกคลุกแป้งธรรมดาเนี่ยไม่ไม่ต้องไปใส่รสชาติอะไรนะคะต้มเลยเดี๋ยวมันจะต้องมีปรุงรสอยู่ในหม้อ เวลาเราไปตุ๋นน่ะมันปรุงรสอยู่ที่ผักกาดดองที่มาเราตอนตอนตุ๋นน่ะตอนทอดนี่นะจะไม่ต้องปรุงรสอะไรทั้งสิ้น ทอดกับแป้งกรอบอย่างเดียว คลุกแป้งกรอบไว้ เอาไปทอด ปลาจะได้เป็นรูปร่างเป็นทรงดี มันจะได้ไม่ไม่ไม่ละเอียดไง เจียวกระเทียม กับขิงก่อนนะกระเทียม กระเทียมสับ อ่าขิงพร้อมกันเลยได้ เจียวให้หอมแล้วก็เอาผักกาดลงไปผัด ผัดแล้วตักใส่หม้อ เดี๋ยวก็ปลาทอดทีหลัง ทำเป็นขั้นตอนก่อน ทำละทีละขั้นตอน เกี่ยมฉ่ายนี่มันอร่อยจริงฮะต้มแป๊บเดียวได้กิน อ้าวผักกาดดองลงไปผัดด้วยนะ ผัดซะก่อน ก่อนจะต้มเราผัดซะก่อน แล้วมันจะกินดี เขาเรียกว่าผัดให้มันเข้ากับน้ำมันอะไรให้นั่นนั่นก่อนแล้วก็มาเอาไปตุ๋น แล้วรสชาติมันจะออกมากินดีค่ะ จะเอาน้ำใส่ ใส่หม้อแล้วต้มน้ำเลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ลงผักนี่ลงไปก่อน เนี่ยเอาน้ำใส่หม้อ
ประมาณนิดนึง
ประมาณสักครึ่งขวดนี้ได้ละสักครึ่งหนึ่งอ่ะต้มไปก่อนถ้าเดี๋ยวน้ำแห้งเราค่อยเติม
ครึ่งขวด
อ่าต้มน้ำไว้ให้เดือดก่อน ขึ้นฉ่ายนี่มันอยู่น่ากินจริงนะหนุ่มนะ สีสันของมัน อันยาเพราะที่เราผัดไข่นิดนะ ผัดไข่ต้องละเอียดกว่านี้นี่หนากว่าผัดผัดไข่นิดนึง
ว่าถ้าเล็กมันละลายหมด
ตอนแรกมันมันมันจะนั่นหมดมันเปื่อยหมดให้แบบนี้พอได้เคี้ยวถูก
เปื่อยหมด เดี๋ยวเราผัดให้ถึงไหนอ่ะให้สุกเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องสุกสุกดิบๆนี่แหละ ผัดให้มันเข้ากับน้ำมันนะ ให้ให้มันให้มันเขาว่าเขาเรียกว่าให้มัน ให้มันเข้ากับน้ำมันให้ดีหน่อยแล้วก็ใส่ไปต้มมันจะอร่อย
อืมเหมือนจับฉ่ายเลยนะ
นะ เออคล้ายๆจับฉ่าย เอาอันนี้ไม่ต้องเดือดก็ได้นะใส่ไปเลยผักอะ ใส่ไปเลย ต้มเอาไว้ โอ้ฝนตกหนักมากตอนนี้
นี่ภูเก็ตฝนตกนะครับสองวันแล้วสองสามวันแล้วนะ
เราใช้ปลาเนื้ออย่างนี้ดีเราจะได้ไม่มีก้างกินแล้วปลอดภัย กลัวอย่างแรงกลัวก้างปลาที่เพชรก็กลัวมากเลย อย่างนี้ปลอดภัยเด็กเล็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่ากินนี่รับรอง ไม่ต้องไม่ก้างแล้ว ซดแล้วคล่องคอทั้งเนื้อทั้งน้ำ อืม นี่กำลังต้ม
วันก่อนเราไปดูมาแล้วนะอะไรโลเท่าไหร่นะแปดสิบเหรอ
ไอ้นี้ถ้าเป็นอย่างนี้ไอ้แบบน้นแปดแปดสิบแบบนี้มันโลร้อย
โลร้อย
แต่ซุปแป้งทอดก็อร่อยนะ
ปลาสากเอาแต่เนื้อนะ
เอาแต่เนื้อมัน ของภูเก็ตเนี่ยนะปลาเก๋าก็มีแต่เนื้อแบบนี้ก็มีเห็นไหมปลาเก๋าที่มาเขาทำข้าวต้มอ่ะอร่อยเหมือนกันนะ มันมีแต่เนื้อมันเลยเราเคยซื้อมาทำข้าวต้มอ่ะต้มปลา อร่อยนะ
สะดวกไง
ขาวขาวเนื้อมันโอ้โหปลาเก๋าที่เขาแล่แล้วตัวเล็กๆขนาดนี้กินได้เท่านี้ โลละร้อยเหมือนกัน น่ากินมากเลย ตอนนี้ให้ให้เกี่ยมฉ่ายมันพอดีมัน มันต้มกับน้ำให้มันเปื่อยสักหน่อยพอดีเราใส่ปลาเลยพอดีเลยได้กินเลย
ปลานี้จี้เพ็กจะให้แข็งๆนิดนึงนะ
ใช
เวลาลงไปหม้อตุ๋นแล้วมันจะได้ไม่
่ อืมมันจะได้ไม่เละ
ไม่เละ
แล้วเกี่ยมฉ่ายต้องต้มก่อนเหมือนกัน ถ้าต้มพร้อมปลาเดี๋ยวมันจะเละเกี่ยมฉ่ายต้มให้มันสุกสุกไปก่อน
สลับด้านทอด
เดี๋ยวให้มันกรอบสักนิดก่อนให้ปลามันกรอบสักนิด ให้เกี่ยมฉ่ายนี่นะใส่รสดีนะหน่อยนะ ต้มรสดีไปหน่อย ก็แบบเป็นพีๆหน่อยๆให้แรง ปรุงรสนะคะเดี๋ยว ให้ออก เออยังจืดอยู่นะจ๊ะ ยังไม่ค่อย จัดรสจัดเค็ม ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงซีอิ๊วขาว ให้ออกเค็มๆนิดๆนะ น้ำมันหอยนิดนึง ครึ่งครับนิดๆนะเท่ากับช้อนช้อนที่เรากินข้าวได้นะประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องมาก นิดๆหน่อยๆให้มันหอมหอมไม่มีรสชาติขึ้นมาหน่อย ซอสปรุงรสหน่อย อืมจะได้มีรสชาติขึ้นมา ขาดเมื่อกี้น้ำตาลยังขาดตั้งนิดนึง นี่ปลาที่เราทอดแล้วนี่นะคะปลา ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยอ่า น่ากินมากๆเลย อืม ให้มันเดือดสักพักหนึ่ง ให้น้ำน้ำกับผักกาดดองเข้าซึมเข้าไปในปลา ต้มไปสัก สิบนาทีแล้วก็ กินได้เลย ปลาก็ออกมาใส่ผักกาดผักกาดก็ซึมเข้าไปในปลาทีนี้น่าจะอร่อย เนี่ย โอ้น่ากินหนูเอ้ย มันแทรกซึมเข้าไปในปลาหมดแล้วเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็มหวานหวาน สุดยอดเลยหนุ่มสามรสเลยเนี่ยเปรี้ยวนำมาแล้วนะเนี่ยผักกาดดอง เปรี้ยวหวานเค็มนิดนิด สุดยอดผักกาดดองเจ้านี้สุดยอดจริงๆอืม น่ารับประทาน มากๆเลย เปรี้ยวนำนะคะ ผักกาดดองมันออกแล้ว ต้มต้มไปมันออก ออกรสชาติมันออกมาแล้ว รสชาติผักกาดดองออกมาแล้ว อืม อร่อย เยี่ยมจริงๆ กินดีจริงๆเลย ปลาตุ๋นผักกาดดอง มาทำการชิมแล้วมาเร็ว อืม เสร็จแล้ววันนี้ไม่มีข้าว ข้าวสุกไม่ทัน ชิมเปล่าๆนะคะ โอ้โห น่ากินมาก กิน กินเกี๊ยมฉ่ายหอมอย่างแรง เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เปรี้ยวใหญ่เลย เปรี้ยวนิดหวานหน่อย เค็มตาม นะ ได้สามรสเลย
คือถ้าบ้านไหนไม่ใช้ปลานี้ ยิ่งเป็นปลาแบบที่เขาบั้งเป็น เป็นท่อนเป็นท่อนก็อร่อยนะ บั้งบั้งเป็นชิ้นเนี่ยนะ
ปลาบ้อง ปลาบ้อง อืม ปลาบ้อง ปลาบ้องก็เรียกปลาบ้อง
ปลาปลาอินทรีอ่า
อืม ปลาอินทรีก็ได้
ปลาอินซาปลาอินทรีอร่อย
ปลาอินทรีอินทรา อันนี้ปลานี่บ้านทางภาคกลางเขาก็เรียกปลาสะนะ มีแบบปลาสะแต่เขาแล่ออกแต่เนื้อมัน
อ่าแล้วแม่ว่าปลาอะไรอร่อยนะที่มันมีก้างเยอะๆก็ก็ทำอร่อยใช่ไหม
ขาวตัวมันขาว ไอ้ภาษาจีนเขาเรียกว่า เออไซโตเหรอ
อ๋อไซโต
ไซโตคล้ายปลาดาบอะ ขาวๆเบนๆเหมือนดาบอะ
เออเป็นไง
ไอ้นั่นอะ
ปลาดาบนะ
ปลาดาบอืม
เออปลาดาบปลาปลาดาบเงินด้วย
ปลาดาบเงิน ปลาดาบเงิน อันนี้ก็อร่อย คนโบราณเขาชอบต้มกับปลานั้นเนี่ย เอามาถึงบ้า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 งให้ละเอียดละเอียดเข้า อืม อร่อย อร่อยจริงไงหนุ่มมะ กินเล่นสบายเนี่ย เราไม่ต้องกลัวแบบ เราไม่กลัวจะติดก้างนะคะ อืม
เขาแล่มาให้แล้วนะ
อืม ไม่ต้องกลัวก้างจะไปทิ่มลำไส้ทิ่มคอเนี่ย เด็กเล็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่ากินดี อืม
ออกรสอะไรบ้างครับ
กินเกี๊ยมฉ่ายนำ ตัวเปรี้ยว
ต้องให้หอมเกรียมฉ่ายนะ
อืม คิดดูแล้วว่า เกี๊ยมฉ่ายนี่มาต้มปลาไม่ผิดหวัง เพราะว่าเราเอามาผัดไข่วันนั้นนะมันอร่อย วันนี้ต้มปลานะกลิ่นเปรี้ยวเกี๊ยมฉ่ายออกมาเลย เข้าในปลาอร่อยมาก เปรี้ยวออกหวานแล้วก็เค็มตามนิดๆอืม
เปรี้ยวหวานเค็ม
เราไม่ต้องตัดให้ให้บางๆเลยนะเนี่ยขนาดชิ้นๆอย่างเงี้ย ต้มเป๊ะขนาดเคี้ยวขนาดกินเลยเนี่ย อร่อย
นี่ใครไม่กินปลาก็ใส่หมูสามชั้นเป็นจับฉ่ายไปเลย <laughs> ตุ๋น
อืม
ฮะสามชั้น
ถ้าใครไม่กินปลา
สามชั้นตุ๋นเกี่ยมฉ่าย
อืม สามชั้นตุ๋นลงไปก็ได้
ก็ได้เหมือนกันนะ
ได้
ไก่เกยได้หมด
ได้หมด แต่เราอยากจะกินปลาทักทีวันนี้ปลาน่ากิน
เออวันนี้มันเข้ากันนะ
มันเข้ากันแต่ต้องแบบปลามันจะเข้ากันนะ อร่อยมาก อืม
อืม
ปลานี่มันเข้ากันเป๊ะต้องทอดก่อนนะคะ ทาแป้งกรอบนิดๆแล้วทอด ถ้าไม่ทอดใส่ไปเฉยๆนี่มันจะเละ อย่างนี้ยังอร่อย ไม่มีก้างเลยกินสบายสบาย กินดิ นี่ไงกับข้าวโบราณจริงๆนะลูกหลาน เห็นแล้วก็คิดถึงอาม่าอาป๋าอาอี หวังว่าลูกๆนะ เชื้อภูเก็ตนี่คงจะเคยกิน เคยกินจากอากงอาม่าทำให้กินนะคะเห็นเห็นอาหารชนิดนี้ของจี้เพ็กไปแล้วก็ คงจะคงจะลูกหลานเคยกินเนี่ยแต่ว่าไม่ได้กินนานตอนนี้หยุดไปใช่ไหมวันนี้จะมารื้อฟื้นให้อีก
อืม
ถ้าได้ไปทำกันนะคะเด็กๆปลาตุ๋นเกี่ยมฉ่าย
ปลาตุ๋นเกี่ยมฉ่าย ปลาตุ๋นผักกาดดอง
อืมถ้าเราอยู่ทางนี้เราเรามีปลาปลาดาบดาบเงินนั่นแหละอันนั้นก็ได้แต่ว่าซื้อมาถึงหั่นให้เป็นท่อนๆเนี่ยเราต้องมาบั้ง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 ให้ละเอียด จะทอดก่อน
บังคือให้ก้างมันหักแล้วนะ
ให้ก้างมันขาด
ก้างมันขาดจากกันนะ
แล้วมาทอดทอดแล้วมาต้มงั้นก็อร่อย
มันถึงจะกินได้นะ
อืมอร่อยเหมือนกัน
ไม่นั้นไม่นั้นจะติดก้างนะ
มันจะอร่อยเหมือนกันหอมแต่อย่างนี้ก็อร่อยอย่างนี้ก็เด็กเล็กสะดวกผู้เฒ่าผู้แก่กินสะดวกไม่ต้องไปนั่ง เขี่ยก้างให้แกอยู่อะไรอยู่แล้วคนแก่ๆกินนะอันนี้อร่อยโอเคนะอร่อยนะคะลูกหลานเห็นแล้วคิดถึงเก่าๆแก่ๆนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะหาเมนูที่เก่าแก่เก่ากึกมาฝากอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย